วาฬยังทำการซื้อชิบะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่ามีการขาดทุนเพิ่มเรื่อยๆ ก็ยังซื้ออยู่ ฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับราคาชิบะ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ SHIBA INU มาก แต่ว่าข้อมูลของทางสยามบล็อกเชนเนี่ยเขาได้นำเสนอว่าชิบะตอนนี้เอาชนะ เขาเรียกว่าการซื้อเนี่ยแรงซื้อนะครับ ตอนนี้คือมีคนช้อนเนี่ยมากที่สุดเลย เอาชนะเหรียญอย่าง Matic ไปแล้วนะครับ ซึ่ง Matic เนี่ย มีข่าวนะครับว่า จะมีการเป็น partner ร่วมกับ PayPal นะครับ ฉะนั้น กระแสนี้ก็ทำให้วาฬเนี่ยมีการช้อน Matic เพิ่ม แต่ปัญหาก็คือว่า ราคาของเหรียญทั้งสอง ไม่ได้กระดิกไปไหนเลย ถึงแม้ว่าข่าวเรื่องของ Matic กับ PayPal จะเป็นข่าวลือ และเรื่องของชิบะนะครับ กับเรื่องของอีลอน
แกเลยแกบอก
มัสก์ ก็เป็นข่าวลือ
เขียวขายแดง
ครับ
แต่ว่า
ถ้าให้ลุงซื้อ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
ถ้าให้ลุงซื้อลุงก็ไม่ซื้อนะ
นะครับ
ทำไมลุงบอกได้นะแต่ลุงไม่ซื้อ
ฉะนั้นวันนี้ เราบอกได้เลยนะครับว่าถึงแม้ว่าคนที่ถือเนี่ย
ครับ
จะอดทนขนาดไหนนะครับ
เออ
และตอนคนหลายคนเนี่ยก็รู้สึกว่า ไม่ปลอดภัย รู้สึกว่าเหรียญนี้มันโตช้าไป นะครับ แต่วันนี้เราจะมากล่าวด้วยกันนะครับ จะมาเพิ่มพูน เขาเรียกว่าความเชื่อมั่นในการลงทุนเหรียญด้วยกัน เหรียญนะครับ คุณจะลงทุนคุณต้องเชื่อมั่นมัน ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อมั่น คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ คุณไม่มีทางถือยาวได้ คุณไม่มีทางประสบสำเร็จ คุณไม่มี mindset ที่ถูกต้องในการถือเหรียญ คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้น ถ้าเทียบนะครับในบรรดาสองปีระหว่างคนที่ถือคริปโตเนี่ยนะครับในระยะยาวแบบไม่กลัวอะไรเลยนะครับ มาย่อฉันก็ซื้อ แต่ซื้ออย่างฉลาดนะครับ หมายถึงว่าไม่ได้แบบทุ่มไปทั้งหมด ค่อยๆซื้อทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด ย่อเราก็ค่อยๆซื้อ ค่อยๆซื้อ จนพอร์ตเนี่ยเติบโตขึ้น กับอีกคนกลุ่มหนึ่งเป็นนักเทรดเดอร์เล่นสั้นอย่างเดียวนะครับ กะตัดกำไรสั้นๆ และเหรียญเนี่ยพอเวลาวิ่งไปนะครับ ก็ค่อยๆขายเทตัดกำไร ฉะนั้น ถ้านับกันตามจำนวนเหรียญนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เป็นสาย holder เนี่ยเขาจะเก็บเหรียญเยอะๆ พอเวลาราคามันระเบิดมาเนี่ย ยิ่งมีเหรียญเยอะ ยิ่งคูณราคาขึ้นไปได้เยอะขึ้น ฉะนั้นผมบอกได้เลยนะครับว่า holder รวยกว่าเฮเฮล เห็นเห็นนะครับ ไม่ใช่เหวเหว เอาแหละนะครับ SHIBA INU คราวนี้ เราก็ดูนะว่าในสถานการณ์ตอนนี้ไม่เขียวไม่แดง ยัง sideway อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงแม้แม้ว่ามีการปรับฐานประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนหน้านี้นะครับมีก็มีการปรับฐานมาแล้วประมาณ ห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อประมาณเดือนหรือ สอง เดือนที่แล้วที่ราคาลงไปถึง สองสาม สองสอง สองหนึ่ง สองศูนย์ จนถึง หนึ่งเจ็ด ที่ ศูนย์สี่ ตัวนะครับ เป็นเงินสกุลดอลลาร์ เอาละตามรายงานของวานแซนะครับ ชิบะเนี่ย ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นะครับ เป็นแบบว่าเหรียญ ที่มี เขาเรียกว่าไม้ต่อค่อนข้างเยอะเลย เป็นต่อมากกว่านะครับ ก็เป็น layer ที่สองของ Ethereum อย่าง Polygon ของ Matic ด้วย นะครับ ก็ เราเห็นนะครับว่าเหรียญเนี้ยก็เป็นเหรียญมาอ่าเหรียญต่อจาก Ethereum ด้วยนะครับ เป็น layer ที่สองเหมือนกับ Polygon กับ Matic แต่สำหรับวาฬ Ethereum ห้าร้อย อันดับแรก กับสะสมชิบะมากกว่านะครับ และก็ถือว่าเจ้ามือเนี่ยมีการซื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ถึงแม้ว่าชิบะนะครับ ตอนนี้ อ่าว่านะครับชิบะตอนนี้ก็มีการถือครองนะครับชิบะคิดเป็นจำนวนมากกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากที่สุดถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเหรียญในเชนของ Ethereum อื่นๆ นอกจากนี้การเข้าซื้อของเจ้ามือ Ethereum ห้าพัน อันดับแรกเนี่ยนะครับห้ากระเป๋าอันดับแรก ยังถือชิบะรวมกันคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะมีวาฬสองตัวนะครับ คือวาฬอันดับที่ห้ากับวาฬอันดับที่ยี่สิบ วาฬอันดับที่ห้าชื่อบูวานศูนย์ศูนย์เจ็ดสามนะครับ ตอนนี้ก็มีการช้อนชิบะเนี่ยทั้งหมดห้าครั้ง นะครับ และจำนวนการช้อนนะครับ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน เขากวาดไปแล้วนะครับประมาณ แปดหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับ โดยประมาณล้านชิบะ ซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ สอง ล้านกว่าๆนะครับ แล้วก็มีวาฬอีกตัวชื่อบูมเบอร์นะครับ เป็นวาฬอันดับที่ ยี่สิบ ก็มีการซื้อนะครับ ในเมื่อวานเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น ล้านนะครับ ชิบะก็มีการซื้อขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าตอนนี้มีคนเก็บชิบะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการ ลดลงของราคาชิบะก็ตามนะครับ จากการขาดทุนเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่โรบินฮูดนะครับ และหลังจากนั้นราคาชิบะก็ยังตึงไว้ที่ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ลดเพิ่มอีกประมาณเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สามเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับ ราคาก็ยังนิ่งอยู่ ซึ่งเราดูตรงนี้นะครับ จาก Dogecoin เนี่ย ก็ยังคงสภาพได้น่าแปลกใจที่ ห้า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถือ Dogecoin ในสถานะที่ทำกำไรมากในขณะเพียงแค่ สามสิบเก้า นั้นเท่านั้นนะครับที่ขาดทุน เอาแหละเราเห็นตรงนี้นะครับว่าเมื่อชิบะเอาไปเปรียบเทียบ Matic นะครับ Matic ก็ราคาคงอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด ดอลลาร์นะครับร่วงลงประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าทั้งสองเหรียญนี้เหมือนกับวาฬพยายามเล่นตึงราคาเอาไว้นะครับ ฉะนั้น ตอนนี้ SHIBA INU เนี่ยเป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่ วาฬซื้อมากที่สุด ถึงแม้จะขาดทุนเพิ่ม แต่ก็ยังช้อน ช้อนเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าวาฬไม่ได้ดูเรื่องราคาหรอกนะครับ ตอนนี้เขาดูว่าเขาจะควบคุมเหรียญเท่าไหร่ ผมดูตรงนี้นะนะครับ และผมก็เชื่อว่า อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ตามการวิเคราะห์ของช่องนะ ไม่ใช่มาจาก แหล่งอ้างอิงอะไรนะครับ เชื่อว่ามีคนไม่กี่คนครอบครองอุปทานอยู่นะครับ แล้วก็มีการเตรียมกันด้วย ก็หมายความว่าเขาต้องการที่จะระเบิดราคา เขาต้องการที่จะไม่ให้วาฬตัวอื่นๆที่เป็นวาฬที่ไม่ใช่กลุ่มของเขาเนี่ย เข้ามาครอบครองเหรียญชิบะ เพื่อจะทำให้ราคาของชิบะเนี่ยสามารถที่จะ กำหนดทิศทาง ได้นะครับ ในประมาณครึ่งปีนี้ ทำไมผมพูดอย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่าตอนประมาณเดือนตุลาที่วาฬเนี่ยยังเข้าไม่เยอะนะครับ แล้วก็เข้ามาซื้อในกระดาน Exchange ต่างๆนะครับทำให้ชิบะเนี่ยดีดขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์ได้ แล้วมันควรจะไปได้มากกว่านั้น ผลปรากฏว่าการผลักดันไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์เอ่ย วัตริกบูทรินเอ่ย ไม่สามารถที่จะนำชิบะให้เหลือ ศูนย์สาม ตัวได้ หรือ ศูนย์สี่ ตัว ศูนย์สอง ตัวได้นะครับ จริงๆมันควรจะไปมากกว่านั้น แต่มันไปไม่ได้ เนื่องจากว่าการควบคุมอุปทานสเปะสปะมากในสมัยนั้นนะครับ ในช่วงเดือนตุลา ฉะนั้นช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ ตลาดคริปโตนะครับ โดยเฉพาะ SHIBA INU เนี่ย เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อแล้วนะครับ ว่าราคาเนี่ยจะมาได้ไกลแน่ๆ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ คิดว่าจะมีการระเบิดราคาหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่การอมเหรียญแล้วปล่อยข้ามไปสองปี ผมคิดว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าปล่อยข้ามไปสองปี คือเขาจะไม่รีบอมเหรียญขนาดนี้ คือไม่รีบกว้านซื้อเหรียญขนาดนี้นะครับ แปลว่าเขาต้องการควบคุมอุปทานทั้งหมดของชิบะ เพื่อให้ชิบะเนี่ยมันมูล ตามสำลิดผลที่เขาลงทุนไปนั่นเอง ฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ขนาด Matic นะครับ มีข่าวกับ PayPal แล้วข่าวนี้ดูเหมือนเป็นข่าวที่ยังไม่เป็นทางการอะไรนัก Matic ยังมีการเก็บเพิ่มเรื่อยๆ แล้วชิบะมีข่าวกับเรื่องของ Dogecoin กับ Elon Musk แล้วทำไมวาฬจะไม่เก็บเพิ่มล่ะนะ ผมทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ เรามีกลุ่มชิบะนะ สนใจทักเข้ามาที่เพจเลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ เพราะกลุ่มนี้จะช่วยท่านในการลงทุน และสำหรับวันนี้นะครับ เรามีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเหรียญต้นน้ำค้ำประกันโดยชิบะ อุปทานนะครับ ก็จะเท่ากับชิบะ ราคาใกล้เคียงกับชิบะ เหรียญตัวนี้ชื่อ Starnet เป็นเหรียญต้นน้ำนะ แต่ว่าการเผาเนี่ยมากกว่าชิบะเลย และสำหรับวันนี้เราเน้นนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี